สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ วันนี้เนาะ ลูกเป็ดบาบารี่ของพี่นาก็ได้ออกมาแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ โอ้โห แม่เขาหวงสุดๆค่ะ พี่นาทำอะไรไม่ได้เลย ก็เลยแบบว่าปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงนะคะ เนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่าแม่หวงลูกมากเลยนะคะ แต่พอดีพี่นาเปลี่ยนรังให้ใหม่เป็นโอ่งมังกรเนาะก็ก็อุ่นไปเลยนะเนี่ยดูดิ ขนาดเอาข้าวให้นะ เนี่ย พี่นาเอาข้าวให้เขานะเขายังกระโดดจิกเลยนะ อุ้ยห่วงลูกจริงๆแต่ลูกเขาน่ารักอ่ะ อืม ไอ้ขาวเอาลูกมากินข้าวสิลูก เอาลูกมากินข้าวยายไม่ทำอะไรหรอกลูก ออกมาหกตัวนะคะ แล้วก็ยังเหลือไข่อีกสามฟอง แล้วก็รวมที่เอ่อลูกเป็ดตัวอื่น จิกของเขาเสียนั่นก็หลายฟองเหมือนกันนะเขาลูกดกตลอดเลยค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะเนี่ย เจ้าแผลของพี่นา เช้าเช้าแล้วจะฮึกมากค่ะ จะพังล้าวให้ได้ พาลูกไปกินข้าวเลย ยายไม่ทำอะไรหรอกลูก นี่พี่นาถ่ายข้างนอกก็จะไม่เห็นนี่นี่นะลูกเขา ไปโน่นโน่นยายเอาข้าวมานะเห็นไหมลูกนะ พี่นาก็เอาอาหารป่นๆวางไว้เขาเนาะ ก็คือทำแบบนี้เราก็สบายเราไปนะ เราไม่ต้องมานั่งเอาเข้าไปอบไฟไปอะไรนะเอ่อและช่วงนี้พี่นาก็ยุ่งยุ่งมากเลยนะ ก็จะห่างหายไปบ้างอะไรบ้างนะ ว่างก็จะเข้ามานะ เพราะว่าตอนนี้น้องพี่นาป่วยเนาะก็ต้องดูแลน้องก่อนนะคะ ก็อันนี้ก็มาลงคลิปไว้นะ ว่างเมื่อไหร่พี่นาก็จะเข้าไปหาพี่ๆน้องๆเนาะ ช่วงนี้ก็จะแบบว่า สมองก็ตึงๆหน่อยนะคะ คิดหลายเรื่องเลยนะคะ เป็นห่วงน้องด้วยอะไรด้วยเนาะ อ่าวันนี้ก็ทำคลิปเลยนะ เพราะว่าเป็ดออกมาเนาะก็น่ารักดี จ้ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขเนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะ อะไรก็ไม่สำคัญเข้าเอ่อร่างกายเนาะถ้าร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้เนี่ยโอ้โหเอาเงินเท่าไหร่มาแลกก็ไม่ยอมนะคะ จ้ะ ค่ะพี่นาก็มาทำคลิปสั้นๆนะคะ น่ารักเนาะ เวลาที่เราแบบว่าเออ เหมือนไม่ค่อยสบายใจหรือว่าเครียดๆอะไรพอเห็นน่ะสัตว์เลี้ยงนะที่เราเลี้ยงนะมานั่งมองเขามันก็ผ่อนคลายได้จริงๆนะมีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งนะ หนาวก็ลงโอ่งเลยลูกเนี่ยเห็นไหมโอ่งของเขาอุ่นๆค่ะ แล้วก็พี่นาก็ทำล้าวของเขาสูงนะไม่ต้องกลัวอะไรจะเข้ามานะคะบ้านพี่นาไม่มีอะไรอะค่ะ อาจจะมีก็งูสิงนั่นแหละ แต่ที่นี่นานๆจะเห็นสักที แต่โหแม่เขาดุขนาดนี้ ไปเลย ไปนอนกันลูกไป ไปไปพาลูกเข้าไปในในในโอ่งไปแล้ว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 เห็นไหมความน่ารัก พี่นาก็เอาดินเอาดินไปทำนูนๆให้เขาเข้าได้ แต่แรกก็เข้าโอ่งไม่ได้นะกระโดดกันดุ้งดุ้งดุ้ง ห่านก็ซน ไปเข้าไปหาแม่ลูกไปหนาวนะลูกนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปหาแม่นะลูกนะ อืมนั่นเห็นไหมคะ น่ารักเนาะ จ้ะ ก็ขอบคุณนะพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับกำลังใจเนาะที่มีให้บ้านสวนฟาร์มมาโดยตลอดเลยเนาะ ตั้งแต่ทำคลิปมาจนถึงวันนี้นะมิตรภาพ ที่น่ารักก็ยังแบบไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ